สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ็มอยากทราบเรื่องราวที่เอ็มร้องมาว่าเอ็มถูกตำรวจสภ.หัวหิน รีดไถเงินค่าตรวจฉี่จำนวน 20,000 บาทเนี่ย
ครับผม
เรื่องราวเป็นยังไงครับเอ็ม
ก็เรื่องราวก็คือว่าตอนเช้าผมก็ขี่รถไปกับหัวหน้าสามคนครับ
ขี่รถไปไหนครับเอ็ม
ไปทำงาน
ทำงาน
ที่หมู่บ้านซิตี้ 88
ซิตี้ 88อยู่ห่างจาก
ครับผม
อำเภอหัวหินประมาณกี่กิโลได้
ก็สักประมาณ 8 โลเลยครับ
8 โลแสดงว่ามันก็ยังอยู่เขตที่อำเภอหัวหินอยู่นะผมจะได้เข้าใจไม่ผิดว่าอยู่ในเขตรับผิดชอบของสภ.หัวหินอยู่
ครับ
เราไปทำอะไรครับหมู่บ้านซิตี้ 88เนี่ย
ผมไปทำหลังคาครับ ไปซ่อมเติม
ไปซ่อมหรือว่าไปติดตั้งหลังคาใหม่
ไปติดตั้งหลังคาใหม่ครับ
โอ้หลังคาใหม่เป็นบ้านของลูกค้า
ครับเป็นบ้านของหมู่บ้านฝรั่งครับ
อ๋อเป็นหมู่บ้านฝรั่ง
ครับ
เอ็มทำงานอยู่ที่
ผมพักอยู่ ปากน้ำปานครับ
ปากน้ำปานเอ๊ะผมเคยไปนะปากน้ำปานเนี่ย
ครับปรานบุรีครับ
เอาปรานบุรี
ครับผม
เออเคยไปไอเอ็ม เอ็มขับเป็นคนขับหรือว่าเอ็มเป็นผู้โดยสาร
ผมเป็นผู้โดยสารครับ
เป็นผู้ ไปกันกี่คนครับ
มากันสามคนครับ
ไปกันสามคน
ครับผม
คนขับชื่ออะไรจำได้ไหม
คนขับเป็นหัวหน้าครับเป็นเถ้าแก่ชื่อวีครับ
อ๋อชื่อวีนี่เป็นเถ้าแก่ด้วย
ครับผม
อ้าวคนที่สองครับ
คนที่สองก็เป็นลูกของเถ้าแก่ครับ
อ๋อเป็นลูกชายของเถ้าแก่
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ21 22ครับ
เท่าไหร่นะ
21 22
21 22ของเอ็มอายุเท่าไหร่ครับ
ผม33ครับ
เอ็มทำงานมาตรงนี้นานหรือยัง
ก็นานแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรประมาณ
ก็ 4-5 ปีแล้วครับ
เอา4-5 ปีนะเอ็มก่อนหน้านี้เอ็มเคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหมครับ
ผมไม่เคยได้ยุ่งครับ เหมือน ผมจะเสพกัญชา แล้วคราวนี้ผมผ่านมาทางนี้ผมก็ เลยมาโดน
อ๋อ ยาบ้าเนี่ยที่เสพยาบ้ายอมรับเราว่ายอมรับเราเสพยาบ้าเนาะ
ครับผม
เสพมานานไหม
ก็สักประมาณอาทิตย์ได้ครับ
ซื้อมาเม็ดกี่บาท
ไอ้30-40ครับ
30-40ถูกหรือแพงคิดว่าถูกหรือแพง
ก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ก็รู้กันไหม
โอเค เอ็ม เวลาที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณกี่โมงนะ
9 โมงครับ
เรากำลังจะเข้าพื้นที่หน้างานใช้งานของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วไปเจอด่านอยู่ที่ตรงไหนของ พื้นที่
ก็ แถวตรงนั้นแหละครับตรงแถวไอ้หมู่บ้านซิตี้88ครับ
ก่อนถึงหมู่บ้านซิตี้88ไกลไหม
ไม่ไกลครับประมาณสักโลนะครับ
ตำรวจตั้งด่านเนี่ยมีประมาณกี่นายจำได้ไหม
ประมาณ5-6 นายนะครับ
ลักษณะของการตั้งด่านเนี่ยเขาตั้ง เคยรู้ระเบียบการตั้งด่านไหมว่ามันต้องมีป้ายมีกลวยมีอะไรอ่ะมีป้ายชื่อผู้ควบคุมด่านมีไหม
ไอ้ที่ว่าผมเห็นก็ไม่มีอะไรเลยครับมีแต่กลวยอย่างเดียว
อย่างอื่นไม่มีป้ายผู้ควบคุมด่านไม่มี
ไม่มีเลยครับแล้วก็ป้ายหยุดป้ายอะไรไม่มีเลยครับ
ไม่มี เอ็มพอเอ็มขับไปถึงด่านปุ๊บเนี่ย เขา แจ้งว่ายังไงครับเท่าแก่เขาแจ้งกับเท่าแก่ว่าไงครับขอตรวจใบขับขี่ไหม
เขาก็โบกรถจอดจอดก็เปิดกระจกเสร็จปุ๊บเขาก็ถามว่าไปไหนมาจากไหน
ครับ
เขาก็แล้วเดี๋ยว แนบข้างก่อนรถชิดข้างก่อนแล้วก็
ครับ
ให้ลงมา
ครับ
ครับลงมาเสร็จปุ๊บเขาก็เดี๋ยว ขออนุญาตตรวจเยี่ยวนะครับ ก็นั่นแหละครับ
ขออนุญาตตรวจเยี่ยวเนี่ย เขาตรวจทั้งสองสถานที่ตรวจเนี่ยมีห้องน้ำที่สะอาดมิดชิดไหม
ไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรเลยครับเป็นป่าโล่ง
อ๋อยืนฉี่ตามอัธยาศัยนะครับ
ๆครับผม
เขาแจกถ้วยคนละใบไหม
ไอ เขามันเป็นซองกระดาษครับ
ไอ้ซองกระดาษคือที่ตรวจไงไอ้ที่รองภาชนะที่รองฉี่เนี่ยเขาแจกไหม
ครับ ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
ไม่มีครับคือว่าให้ฉี่ใส่ไอ้ กระดาษห่อนั้นแหละครับ
เอาซองกระดาษแล้วก็ที่ดึงอุปกรณ์นั้นออกกันนะ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ็มได้ฉี่ไหม
ผมไม่ได้ฉี่ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาถามผมเสพไหมผมก็บอกว่าผมเสพเขาก็เลยว่าเขาก็เลยไม่ตรวจ
อ๋อ เขาถามสองคนเท่าแก่กับลูกชายเขาได้ถามเหมือนที่ถามเอ็มไหมครับ
ถามเหมือนกันครับ
ถามว่าเท่าแก่บอกว่าไงครับจำได้ไหม
เขาแต่ว่า ไม่ยุ่งครับกินแต่เหล้า
อ๋อแล้วลูกชายครับ
แล้ว ก็เหมือนกันครับ
ก็ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งไม่นั่นครับ
ครับแต่มาส่วนของเราเราบอกว่าเราเสพ
ผมเสพครับครับ
ตอนที่เราตอบอย่างเงี้ย เท่าแก่ตกใจไหมได้สังเกตดูหน้าตาของเท่าแก่ไหม
เพราะผมบอกก่อนแล้วครับตอนนี้ว่าก่อนเจอด่าน
อ๋อบอกก่อนแล้วว่ากูซวยแน่
เพราะเห็น ครับผม
อ่ะทีนี้หลังจากที่ตรวจ ทั้งสอง เถ้าแก่แล้วก็ลูกชายไม่เจอของเราเนี่ย ผมยังไม่ถามเดี๋ยวพักไว้ก่อนเราอยู่ส่วนไหน ทีนี้เอ็มสังเกตไหมว่าอยู่ที่ด่านเนี่ยมันมีคนที่ตรวจฉี่ไม่ผ่านนั่งอยู่แถวนั้นบริเวณนั้นมีไหม
ไม่มีนะครับ ไอ้ที่ว่าไม่ที่ว่าโดนเหรอครับ
นึกดูดิ เออใช่
ที่ว่าโดนก็สักประมาณ7-8 คนได้ครับที่ว่าโดน
เจ็ดเรารู้ได้ไงว่าเขาโดน7-8 คนเนี่ย
ก็เขาบอกครับ
เขาบอกเอ็มหรือยังไงฮะ
ครับเขาบอก
เขาบอก
ผมก็ได้ยินว่าไอ้ นายตำรวจคนนั้นถามว่าเมื่อไหร่เถ้าแก่จะมา เมื่อไหร่ลูกพี่จะมาโทรหาลูกพี่เลยอย่างงู้นอย่างนี้
อ๋อก็ประมาณว่าเราเข้าใจเอาเองว่า ชะตากรรมเดียวกันว่างั้นเถอะ
ครับผม ครับ
เออแล้วเราทราบไหมว่าพวกนั้นโดนรีดไปโดนไถไปเท่าไหร่ทราบไหม
ไม่ทราบครับผมทราบได้แค่ตอนสุดท้ายว่า
เอา
หรือว่าของผมเสียตังค์ไปปุ๊บแล้วก็เขาก็ ยกด่าน เก็บเลยครับ
เอาละเดี๋ยวผมจะถามของเราในระหว่างที่เอ็มโดนอยู่เนี่ย ยังมีรถคันอื่นๆตามหลังมาโดนอีกบ้างไหม
ก็ไม่มีครับแต่เขาก็เรียก
ไม่มี
ตรวจทุกคันครับ
แต่ไม่มี
ครับผม
แสดงว่าเอ็มเป็นคนปิดงานให้พวกเขา
ครับผม
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ประมาณ7-8 รายอย่างที่เอ็มบอก
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ก็ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
แต่ส่วนเขาจะจ่ายเท่าไหร่อันนั้นเราไม่ทราบ
ไม่ทราบครับ
จะถูกดำเนินคดี บ้างก็ไม่ทราบอีก
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
เอาในส่วนของเอ็มหลังจากที่เอ็มรับสารภาพแล้วมีการคุยต่อรองกันอย่างไรบ้าง
อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับเพราะว่า เขาคุยกับหัวหน้าผม
อ๋อเขาคุยกับเถ้าแก่
ครับผม
แล้ว เอาเท่าที่เอ็มทราบอะ สรุปว่ายังไง
ก็เถ้าแก่ก็จะถามผมว่าเอายังไงครับ
ครับ
จะเอายังไง ผมก็เลยว่า ผมขอ ไม่ขอจ่ายได้ไหมเดี๋ยวผมขอไปตรวจเยี่ยวที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วผมขอตรวจโรงพยาบาลดีฟ้า
ครับ
เพราะผมก็ไม่อยากจะให้เถ้าแก่ลำบากใจเหมือนกัน
ครับ
ครับ
และ
เถ้าแก่ก็บอกผมว่าเอ๊ะ แล้วมันจะเสียเวลาแต่ว่าโดนไปแล้ว
ครับ เขาเรียกมาเท่าไหร่เขาเรียกมาเท่าไหร่
ผมก็ เขาเรียกมา 20,000ครับ
เรียกกับเอ็มหรือว่าเรียกกับเถ้าแก่
ก็เรียกกับเถ้าแก่ครับ
แต่ตอนที่รู้เนี่ยคือหมายถึงว่ารู้หลังจากที่จ่ายเงินแล้วใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เพราะว่าเรียกมา20,000แต่เขาถามเถ้าแก่เขามาถามอยู่ว่า อาจจะสู้หรือจะถอยประมาณนี้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วใครยกเหตุผลอะไรต่างๆนานาเล่าแจ้งให้เอ็มทราบว่าถ้าเกิดว่าตรวจแล้วถ้าเจอแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงใครเป็นคนพูดให้ฟัง
ก็ไม่มีใครแจ้งไม่มีใครนั่นครับ
ว่าถ้าเจอเนี่ยถ้าไม่จ่ายเงินเนี่ยมันจะต้องโดนขังหนึ่งคืนเอาไปฟ้องเอาไปอะไร
อ๋อไอ้นายตำรวจคนนั้นเป็นคนพูดครับว่า เนี่ยพาไปได้ตรวจเยี่ยวอ่ะ ที่โรงพยาบาลอ่ะ
ครับ
แต่ตรวจเสร็จก็ต้องนอนคุกคืนหนึ่ง
อืม
ข้าวฟรีเขาบอกกันนี้
อืม
ผมก็เลยบอกว่าผมก็ ยอมขอไปตรวจที่โรงพยาบาล
ครับนายตำรวจที่ว่านี่อายุประมาณเท่าไหร่
ก็สักประมาณสัก30 กว่า
น่าจะยศผู้กองยศผู้หมวดยศสัญญาบัตรหรือว่ายศ ชั้นประทวน
ครับ น่าจะผู้กองครับ
ผู้กองนะ
ครับผม
ยังเด็กอยู่นะ30 กว่า
ครับผม
น่าจะเป็นหัวหน้าชุดไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คนนั้นไอ้หัวหน้าชุดมีคนหนึ่ง
ดูที่ไหล่เขามีกี่ดาว
ไอ้ถ้าผู้กองอ่ะ มีดาวเดียวผมเห็นไอ้
ไม่คนที่คุยกับเรามีกี่ดาว
มันมีไอ้นั่นนะกลมๆมีอันเดียวครับ มันไม่ได้ขึ้นดาวครับ
มี ขึ้นแบบไหน
มันขึ้นแบบเป็นรูปไอ้นั่นนะมีอันหนึ่ง
รูปอันไหน
ตรงคออยู่ตรงคอเสื้อครับ
ไม่เอาที่ไหล่เอาที่บ่าดิเอาที่บ่าเอาที่บ่าดิ
ที่บ่าผมไม่ค่อยได้ไม่ได้สังเกตครับ
แต่ลักษณะที่คุยเนี่ยเป็นลูกน้องหรือเป็นหัวหน้าหรือเป็นขี้ข้าหรือเป็นอะไร
ก็ถ้าว่าจะว่าเป็นขี้ข้าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเห็นเขาเป็นผู้กองเพชรกองเพชรอะไรนี่แหละครับ
ผู้กองเพชร
ครับ
ใช่ไหม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเห็นเขาเรียก
เขาเรียกว่าผู้เอาอีกทีเขาเรียกผู้กองเลยนะ
เพชรเขาเรียกเพชรเพชรอะไรนี่แหละครับ
เขาเรียกเพชรเพชรอาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็เราไม่ยืนยันเนาะ
ครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมไม่อยากจะปรักปรำ
โอเค ไม่อยากจะปากปรำ
ครับผม
แต่ได้ยินว่าอย่างนั้น แต่ได้ยินเรียกไอ้คนเนี้ยคนที่คุยกับเรานี่แหละอายุประมาณเท่าไหร่อีกครั้งหนึ่ง
ก็สักประมาณ30กว่า
30 กว่า เอาละหลังจากที่พูดคุยกันแล้วเนี่ยอยู่เราอยู่เสียเวลาอยู่ที่ด่านประมาณกี่ชั่วโมงได้
สัก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงได้
โอ้3-4 ชั่วโมงเลยเหรอ
ครับผมก็ โดนตรวจเยี่ยวตอน9 โมงก็ แล้วจ่ายตังค์เสร็จก็ประมาณสัก
เที่ยง
11 โมง11 โมงนะครับ
9 10 11อ๋อ11 โมง
ครับ
ก็2 ชั่วโมงนะไม่ใช่ 3นะ
ครับผม ครับประมาณนี้นะครับ
คนที่อยู่ก่อน เขาไปหมดก่อนหรือว่าเรา
ครับก็ยังอยู่ครับ
ก็ยังอยู่
ครับเขาต้อง
แสดงว่า
เอารอเถ้าแก่
เขาก็ไปบางส่วน
ครับ
ผมเข้าใจถูกไหม
ครับ
เขาไปบางส่วน แต่เราก็เจรจาเสร็จก่อนเราก็เลยกลับบ้าน
ครับ
ก็ยังเหลืออยู่บางส่วน
ก็ไปทำงานครับครับ
ฮะ
ก็จ่ายค่าใช้จ่ายเสร็จปุ๊บก็ไปทำงานต่อ
แล้วจ่ายเนี่ยจ่ายยังไงการจ่ายเงิน
ก็ เป็นตังค์สดครับ
เป็นเงินสด
ครับผม
แล้วเป็นเงินที่เป็นเงินเดือนหรือว่าเถ้าแก่ออกให้ฟรีๆหรือยังไง
เถ้าแก่ออกให้ก่อนครับ
ออกให้ก่อน
ครับ
เอ็มถ้าตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ไม่เป็นไรเอ็มทำงานเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ผมเงินเดือน 13,000 14,000ครับ
อ๋อ13,000 14,000แต่วันนี้ โดนไถไป20,000
ครับผม
มึงตายแน่ ตกลงจะเถ้าแก่บอกว่าให้ผ่อนยังไงเอาถามก่อน
เขาก็หักไปเรื่อยๆครับ
หักไปเรื่อยๆเพราะว่าเถ้าแก่ก็ไม่อยากให้ออก
ครับผม เพราะมีลูกน้องมีแค่นี้
ลูกน้องมีคนเดียวเท่านี้
ครับผม
อีกคนหนึ่งก็เป็นลูกตัวเอง
ครับ
ไอ้เส้นทางสายตรงนี้ปกติมันมีด่านไหม
ก็ผมก็เพิ่งเคย วิ่งทำครับ
อ๋อ
เพิ่งวิ่งทำได้3-4 วันครับ
เมื่อก่อนทำอยู่ที่ไหน
ก็ทำอยู่แถวหนองห้อยแถว ครับ
ไอ้ทำหนองหอยทำแถวหนองหอยทำอะไรครับ
ก็ทำหลายอย่างครับ
ทำหลายอย่างไม่เฉพาะติดตั้งหลังคานะ
ครับผม ใช่ครับ
ซ่อมแซมต่อเติมทำหมด
ครับผมติดผ้าใบติด ผ้าม่าน รับหมดทุกอย่างครับ
แล้วงานของฝรั่งงานเนี้ย ทราบไหมว่าเขาจ้างเท่าไหร่บ้านหลังเนี้ยทราบไหม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เป็นเรื่องของเถ้าแก่เนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดผมอยากรู้อะไรเนี่ย เวลาจะประสานงานเนี่ยเถ้าแก่เป็นคนคุยกับผู้กองเพชรนี่นะใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผู้กองเป็นคนเจรจาเอง
ใช่ครับ
หลังจากเจรจาเสร็จแล้วจะตกลงกันเนี่ย เขาต้องถามเพชรเขาต้องถามเอ็มก่อนใช่ไหมว่าเอาหรือไม่เอาใช่ไหม
ใช่ครับ
สรุปว่าเอ็มเอาเอ็มตอบว่า
ก็แล้วแต่ลูกพี่ครับผมว่า แล้วแต่ลูกพี่
แล้วแต่ลูกพี่เพราะว่า ถ้าปล่อยเข้าสู่กระบวนการก็เกรงว่าจะเสียเวลา
ใช่ครับ
เถ้าแก่ก็ไม่มีลูกน้อง
ครับผมงานเร่งครับ
งานเร่ง ก็โชคดีไปโชคดีของเราไป เออยาที่ซื้อมาไม่เท่าไหร่
50ครับ
เมื่อกี้บอกว่า40อะ
ก็ประมาณ40-50เพราะว่า
เอางี้ร้อยหนึ่งได้กี่เม็ด100ได้กี่เม็ด
100ได้2 เม็ด
เขามีแถมบ้างไม่มีโปรโมชั่นไหม
ไม่ครับ
ไม่มีนะ
เพราะผมไม่ได้บ่อยครับ
เราซื้อคนขายเองหรือว่ามีคนไปซื้อให้เราอีกทีหนึ่ง
เออ คนเรือ
คนเรือเอามาขาย
ไม่คนเรือเข้ามาแล้วเขาไปเอามาจากไหนไม่รู้ครับก็
อ๋อมาจากเรือประมงอะนะ
ครับผมก็มาเล่นกับผม
อ๋อมาจากพม่าสิท่า
ครับผม
คิดว่านะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า <laughs> ยังไงอะไรยังไง
เห็นว่ามันถูกก็ซื้อแป้งเสพเลย โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวผมโทรหาเท่าแก่
ครับ
นะได้บอกเท่าแก่ยังว่าผมจะโทรหา
บอกแล้วครับ
โอเคบอกแล้วนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับเอ็ม